วันนี้ฉันทำงานก็เหนื่อยจะตายแล้วตอนเช้ายังต้องจิกตัวเองขึ้นมาต้องแต่งหน้าต้องแต่งตัวต้องบีบเสียงเวลาพูดอีกเธอรู้ไหมว่ามันน่าขยะแขยงมากแค่ไหน
ต่อไปเธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เขาจะปฏิเสธฉันอย่างอ่อนโยนหน่อยไม่ได้หรือไง ฉันไม่ว่า ฉันหาเรื่องใส่ตัวหรือเปล่า
ไม่นะ
เห็นอยู่ว่าเขาไม่ชอบฉันฉันยังเดินทุรังเดินหน้าอีก
ไม่ เธอยังมีฉันอยู่นะ
จริงเหรอ
เอ้ยเลิกร้องได้แล้ว
ฉันมันไม่ดีใช่ไหมฉันมันไม่อ่อนโยน
เธอคิดแบบนั้นได้ยังไงเธอดีจะตายไปเธออ่อนโยนมากๆอะ
ทุกวันนี้ฉันทำงานก็เหนื่อยจะตายแล้วตอนเช้ายังต้องจิกตัวเองขึ้นมาต้องแต่งหน้าต้องแต่งตัวต้องบีบเสียงเวลาพูดอีกเธอรู้ไหมว่ามันน่าขยะแขยงมากแค่ไหน
ต่อไปเธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เขาจะปฏิเสธฉันอย่างอ่อนโยนหน่อยไม่ได้หรือไงฉันไม่ได้ติดหนี้เขาสักหน่อยเป็นบ้าหรือไง
ถูกต้องต่อไปไม่ต้องสนใจไม่ต้องติดต่อเขาแล้ว
กูสวินไอ้คนสารเลวไอ้คนผีทะเล
ไม่ต้องเสียใจแล้ว
เส เธอดีจริงๆเลยนะฉันก็รู้อยู่แล้วว่าเธอดี
เห็นหรือยังความรักที่เอาแต่ไล่ตามน่ะมันไม่มีค่าอะไรเลยเป็นตัวของตัวเองถึงจะดีที่สุดมือของเธอมีไว้ถือขวดเหล้าไม่ใช่ทำรูปหัวใจดื่ม
ดื่ม ความรักมันขมกว่าเหล้าอีก
คือว่า เราขอ add WeChat ตัวหน่อยได้ปะ
อ๋อ มานั่งนั่ง
เย้ย
นี่นาย จะบอกอะไรให้นะ เป็นเด็กเป็นเล็กนะ อย่าไปหัดทักทายคนแปลกหน้าไม่ต้องมีหรอกความรักไม่มีประโยชน์เลยสักอย่าง
ฉันขอแค่ add WeChat เฉยๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เอ้ย
เย้ย
ฉันยังพูดไม่จบเลยเป็นเด็กเป็นเล็ก ควรตั้งหน้าตั้งตาทำงานรู้ไหมว่าอะไรคือการทำงานนะฮะ
ฉันรู้
มีความรักมีประโยชน์อะไรเดี๋ยวก็โดนสลัดทิ้งแต่ว่างานนะ ไม่มีทางทอดทิ้งนาย
ไปโดนอะไรมาเนี่ย
คือว่าขอโทษด้วยนะเพื่อนฉันเมาแล้วไป
ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ ดื่มแล้ว
อาจะไปไหนแล้วแอดวีแชทใช่ไหมะ <laughs> มาพวกเราจะได้คุยกัน ว่าอะไรคือหนทางสู่ความสำเร็จรู้ไหมว่าขั้นแรกของความสำเร็จคืออะไรนะ
เออ ความจริงหรือเปล่า
<gasps> ถูกต้องเลยนายมีอนาคตนะเนี่ย
อ้าวถูกเฉย โอ้ขอบคุณที่ชม
ความจริงมาหมดแก้ว
ความจริง
<laughs> หมดแก้ว
เอาด้วยความ
หมดแก้ว
ความจริง
จริง ความจริง
ความจริง
โอ้
นายว่ากู้สวินนั่นจะอยู่กับความจริงหน่อยไม่ได้หรือไง
รู้เบาเบาเบา ไปหมดหัวเลย
เฮ้ย คือฉันขอโทษ